คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนเพื่อการลงทุน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้และการใช้งานแอปพลิเคชันเท่านั้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง Hardware Wallet กันนะครับว่าตัว Hardware Wallet เนี่ยมันมีความจำเป็นในโลกของ cryptocurrency เนี่ยอย่างไรมากน้อยแค่ไหน และวันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัว Safepal X1 กันนะครับเป็นกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้รับความนิยมในหมู่นักลงทุนคริปโตนะครับใครที่กำลังมองหากระเป๋าที่ปลอดภัยนะครับใช้งานง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงมากเนี่ยตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับนักลงทุน cryptocurrency นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็ได้นะครับผมก็เหมาะกับทั้งคู่เลย
โอเค เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Hardware Wallet Safepal X1 เนี่ย ราคาของเขาก็อยู่ที่ 69.99 เหรียญหรือประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาทนะครับ แต่พิเศษสำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมมีโค้ดส่วนลดให้ 40 เหรียญนะครับในช่วงท้ายคลิปสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นตัวเครื่อง Safepal X1 เลยนะครับ เขาก็จะมีชุดคู่มือให้ โดยในชุดคู่มือก็จะมีแถมแผ่นจด seed phrase ให้เรา 3 ใบด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดกันรอยทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับ และก็มีแถมสติกเกอร์โลโก้เท่ๆของแบรนด์ Safepal มาให้ด้วย และก็มีสาย USB Type C แถมมาให้อีกหนึ่งเส้นด้วยกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวที่เหมือนกับเครื่องคิดเลขจิ๋วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือตัว Hardware Wallet Safepal X1 นั่นเอง น้ำหนักของเขาก็ถือว่าเบามากนะครับ ตัว body ก็เป็นวัสดุที่ดูดีแข็งแรงเลยทีเดียว
สำหรับตัวนี้นะครับออกแบบมาก็ค่อนข้างพกพาสะดวกนะครับด้วยขนาดที่เล็กเนาะแล้วก็น้ำหนักเบาหน้าจอ LCD นะครับเป็นระบบหน้าจอขาวดำขนาด 1.8 นิ้วนะครับความละเอียดก็อยู่ที่ 128x64 พิกเซลนะครับทำให้เราอ่านรายละเอียดการทำธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับแล้วที่สำคัญก็มาพร้อมกับปุ่มกดถึง 12 ปุ่มด้วยกัน นอกจากนี้นะครับตัวอุปกรณ์ยังใช้แบตเตอรี่นะครับขนาด 200 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งสามารถใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 2 ชั่วโมง แล้วก็การชาร์จเนี่ยผ่าน USB Type C นะครับก็ถือว่าสะดวกสุดๆไปเลย ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยตัว Safepal X1 เนี่ยก็ถือว่าเหนือชั้นนะครับด้วยชิปความปลอดภัยมาตรฐาน EAL 5 Plus นะครับแล้วก็ระบบป้องกันการงัดแงะเนี่ยหากอุปกรณ์นะครับตรวจพบการพยายามโจมตี เช่น การปลดล็อกที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับอุปกรณ์เนี่ยจะลบข้อมูลทั้งหมดโดยอัตโนมัติทันทีนะครับและตัวเครื่องจะใช้ไม่ได้อีก แต่สินทรัพย์เราไม่ได้หายไปไหนนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยเราสามารถนำ seed phrase ที่เราจดไว้ในตอนแรกนะครับไปเชื่อมต่อกับ Hardware Wallet อันใหม่ได้ ที่สำคัญนะครับการเซ็นธุรกรรมทั้งหมดของตัว Safepal X1 เนี่ยเป็นแบบออฟไลน์ครับซึ่งจะลดความเสี่ยงจากการถูกแฮ็กในโลกออนไลน์ไปได้เยอะเลย ตัว Safepal X1 นะครับรองรับบล็อกเชนมากกว่า 100 เครือข่ายนะครับเช่น Bitcoin Ethereum BNB Chain Solana แล้วก็อีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าเราเนี่ยจะมีสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหลากหลายขนาดไหนนะครับตัว Safepal X1 เนี่ยก็เอาอยู่แน่นอนครับและที่สำคัญนะครับรองรับโทเค็นได้ไม่จำกัดนะครับทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถเก็บทุกอย่างไว้ในอุปกรณ์เดียวได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งความเจ๋งของตัว Safepal X1 นะครับคือการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ 5.0 นะครับทำให้การใช้งานรวดเร็ว และไม่ต้องพึ่งสายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเซ็นธุรกรรมหรือจัดการสินทรัพย์ ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับผ่านตัวแอป Safepal นะครับที่ใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android ด้วยนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับตัว Safepal X1 นะครับก็คือกระเป๋า Hardware Wallet นะครับที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยนะครับการใช้งานที่ง่าย วัสดุแข็งแรงทนทาน และความคุ้มค่านะครับใครที่กำลังมองหากระเป๋าเงินสำหรับการจัดการคริปโตนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรืออยากสั่งซื้อก็สามารถดูลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับราคาเต็ม Safepal X1 นะครับจะอยู่ที่ 69.99 แต่ถ้าเพื่อนๆใส่รหัสคูปองตรงนี้ไปนะครับใส่ตามนี้ไปได้เลยนะครับในช่องรหัสคูปองตรงนี้นะครับในตอนที่สั่งซื้อเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ40 เหรียญก็ทำให้ประหยัดไปได้อีกเยอะเลยนะครับผมก็ถือว่าเหมาะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Investor Network ด้วยนะครับก็จะขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ผมเต้น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ